หมอนรองกระดูก ตั้งตั้งชื่อหัวเรื่องว่าหมอนรองกระดูกเนี่ย จริงๆแล้วเป็นเรื่องใหญ่สำหรับสำหรับคนไข้ที่มาเจอกับหมอเพราะว่า คนไข้และหมอไม่มีทางรู้เลยว่าคนเนี้ยเป็นโรคหมอนรองกระดูกรู้แต่ว่าฉันปวดหลัง ไอ้คำว่าปวดหลังคำเดียวเนี่ยมัน มันกว้างมากนะจะเห็นว่า เรากำลังเจาะเรื่องหมอนกระดูกอย่างเดียวแต่ว่าหลังเนี่ย เอาแค่สื่อสารกับคนไข้ก็ลำบากแล้วคนไข้บอกปวดหลังบางทีเขาชี้มาตรงนี้นะมันก็เป็นโรคหนึ่ง ปวดหลังกลางกลางหลังก็เป็นอีกโรคหนึ่ง ปวดหลังช่วงล่างนี่ก็เป็นอีกโรคหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาคนไข้ มาบอกหมอว่าปวดหลังเนี่ยหมอจะถามก่อนเลยตรงไหนตรงไหนเรียกหลังถ้าเขาชี้มาแถวนี้ก็จะเป็นเราก็ต้องเอ่อ มีประสบการณ์ว่าเออแถวเนี้ยมันปวดอะไรกันบ้างหรือตรงกลางปวดอะไรบ้างหรือข้างบนเป็นอะไรได้บ้างนะ เอ่อ หมอนกระดูกสันหลังนี่ เวลาปวดเนี่ย มีแต่ปวดหลังอย่างเดียวก็เป็นได้ หรือว่าปวดหลังแล้ว ร้าวลงขาก็ได้มัน มันแสดงอาการได้หลายอย่างเพราะฉะนั้น หมอที่เขาตรวจเนี่ยเขาต้องดูดูก่อนว่า จะวินิจฉัยคำว่าหมอนกระดูกสันหลังเนี่ย ต้องมีส่วนประกอบอะไรบ้าง แม้แต่เป็นโรคไตก็ปวดหลังนะฮะเป็นโรคตับอ่อนอักเสบก็ปวดหลัง เป็นโรคทาง ปีกมดลูกอักเสบก็ปวดหลังเป็นโรคต่อมลูกหมากก็ปวดหลังจะเห็นว่าคำว่าปวดหลังนี่มันกว้างมาก สิ่งที่เราจะ ตีกรอบให้มันใกล้เข้ามาและวินิจฉัยโรคเนี่ยต้องอาศัยความร่วมมือจากคนไข้นะฮะคนไข้จะต้องแสดง ทุกอย่างที่เขาเป็นออกมาแล้วหมอก็มีหน้าที่ดูว่าไอ้ที่เขาแสดงออกมาเนี่ย มันมันเข้ากับอะไรได้บ้างบางคนก็แสดงดีนะฮะบางคนแสดงดีจนกระทั่ง ยังก็อ่านตำรามาแต่บางคนก็พาเราหลงทางเป็นนู่นเป็นนี่จนเราตรวจอะไรก็ไม่เจอนะฮะ สไลด์ต่อไปนะฮะ ทีนี้หลังเนี่ย อย่างเนี้ยกระดูกเนี่ยตั้งแต่คอลงมาถึงกระเบนเหน็บหรือว่าก้นกบอะไรเนี่ยมัน วันนี้ผมจะพูดอยู่เฉพาะช่วงเอวช่วงเอวช่วงเอวหมอนกระดูกก็คือ อยู่ระหว่างกระดูกสันหลังแต่ละข้อเพราะฉะนั้นหมอนกระดูกสันหลังเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะที่ช่วงเอวที่ที่ผมกำลังจะจะมาพูดนะฮะมีตั้งแต่คอหน้าอกแล้วก็ช่วงเอว อันนี้รูปด้านตรงอันนี้ด้านข้างอันนี้รูปด้านหลังนะ ถ้าดูอันนี้แล้วเดี๋ยวจำได้มันจะมีเอ็กซเรย์มีอะไรให้เราดู คือผมพยายามที่จะ ให้สร้างความสัมพันธ์ว่าเออของจริงเป็นอย่างนี้เอ็กซเรย์เป็นอย่างนี้เดี๋ยว เอ็ม อาร์ ไอ เป็นยังไงแต่ก็คิดว่ามันไม่ง่ายนักนะเพราะว่าที่ผมพูดอยู่เนี่ยผมขลุกอยู่กับมันมานานมากแล้วก็ คนไข้ที่ฟังอยู่เนี่ยจะใช้เวลาเพียงแค่นี้อาจจะ อาจจะจำไม่ได้แต่ว่าคิดว่าน่าจะดำเนินเรื่องต่อแล้วเข้าใจนะฮะ ต่อไปครับ อันนี้ก็เอาออกมาทีละอัน อันนี้เป็นกระดูก อันนี้เป็นหมอนกระดูก แต่ละอันนี้เราจับจับมันขึ้นมากระโดงนี่ก็คืออันนี้นะฮะ เวลาเวลาหมอชี้พวก เอ็ม อาร์ ไอ ให้ดูเนี่ย เอ็ม อาร์ ไอ ก็จะออกเป็นรูปนี้ ภาคตัดขวาง แล้วก็มีหมอนอยู่ที่นี่ และอันนี้เป็นรูปด้านข้าง อันนี้รูปด้านหลังนะฮะ ต่อไปครับ อันนี้เป็นเอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์ก็จะเห็นได้แต่อย่างนี้แหละครับ กระดูก อันนี้เป็นกระโดงด้านหลังแต่ละอัน ซึ่งปกติมันจะต้องตรงเป็นแนวเดียวกันนะครับ และอันนี้รูปด้านข้าง รูปด้านข้างนี่ก็ต้องมีช่องหมอน ช่องหมอนนี่มันจะข้างบนจะเล็ก ข้างล่างจะใหญ่ขึ้น อันนี้ก็ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น อันล่างๆเนี่ยมันจะใหญ่กว่าอันอื่น ปกติจะเป็นแบบนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าอันใดอันหนึ่งมันเกิดแคบไปแล้วต้องสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมมันแคบ หมอนมันทรุด หรือว่ามีโรคอะไรทำให้มันแคบ ต่อไปครับ